อยู่ วันเกิด
สีสุโธผู้เป็นจอมนา อยู่ป่าลาคนเพิ่นได้ขึ้นแสงสางแล้วของในห้างไงพระอินทาเตียไป ก็เลยได้ดังคำเจ้าเอ๋ย โอ้หนอว่าไปไปอยู่กำพื้นแผ่นบาดาลบริวารทั้งมวลให้มองลงไทยพื้นท่านสิคืนมาเล่นเมืองคนเพิ่นกะว่าให้นินทานมองเป็น สามมองให้คอย จำ มองหนึ่งเรืออยู่กำ ฟากก่อนขอนแก่นก่อนสองน้องคำแท้ สาวน้องเราก่อนสามเป็นเมืองบางสาวบาดาลโลกลุมคำสะนออยู่ตุ่มโจม ปกคุมกันอยู่ เถิงเจ้าเอ๋ย โอ้หนอวันนี้เป็นบอนเวอร์ดินดานทาราสีสุโธพญา ภาวนาแรงเศร้าบ่มีโรยลาเท่าผู้คนเฮาลอยแลบ่มีเจ็บป่วยไข้หนังเนื้อ บ่ยอนยาน
นี่คือกุฏิกลางน้ำของหลวงปู่เด้อพี่น้อง พยางเบิ้งกุฏิกลางน้ำหลวงปู่
งาน
โอ้หนอวันนี้เป็นบอน
นะครับพี่น้องที่มาค้าขายของค้าขายครับว่าทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับผมพบเที่ยวของหวานของข้าว
กุฏิกลางน้ำหลวงปู่ครับ
นะครับหน้าวัตถุมงเอ่อวัตถุ มงคลขององค์หลวงปู่พี่น้องที่มาขายลอตเตอรี่ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆอย่าขายเบิดเร็วก็ให้ลดราคาลง นะครับผม
หลวงปู่
งวดของหันมีคนถึงรางวัลที่สองครับจากธรรมอุทยานนี่งวดนี้แหละครับหลวงปู่สิให้โชคแต่ว่าไม่รู้ว่าสิให้ผู้ใด นะครับ ส่วนสุดแน่นี่ได้แล้วผู้ละใบ นะครับสี่เจ็ดเจ็ดสี่ บอยบอกผู้ใดนะครับบอยบอกผู้ใดแต่เลขออกสี่เจ็ดเจ็ดสี่ปีนาสุดแน่สีมาอีกวันที่สิบสี่จำไว้เด้ออาจารย์เชิดชัยสิเมา <laughs> ครับผมพี่น้องครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับนะครับนี่ทีมงานของหมออั๋นสุดแนนครับนะครับมีบทเพลง
พาไปหาหลวงปู่ครับ
นะครับฟังแล้ว มวนครับพี่น้องครับ อยากเมื่อบ้านเฮาแต่ภารกิจนั่นเป็นภารกิจที่ยังบ่ฮอดบ้านต้องไปเก็บเงินเก็บคำเก็บทอง เมื่อบ้านฟังกันแรกครับพี่น้องครับ
ครับผม ขออนุญาตว่าต่อในทำนองลำตั้งรองครับพี่น้องก่อนเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จทรงออกผนวดในช่วงนี้ครับ
โอ้ โอ้ย เราว่าบุญเอ๋ยบุญที่เคยเพียรสร้าง สิได้เป็นหนทางสิพ่อใด นั้นเที่ยวใจ ทั้งโลกเก่าและโลกใหม่ สิสดใสทุกทุกทาง ทั้งเมืองบ้าน แม่นหงเมืองทั้งเมืองบ้าน แม่นหงเมืองเอ้ยเอ้ย เออและก้าวถึงองค์พุทโธเจ้า หนีพิมพ์ข้าไปบวช ทรงพยศสื่อสร้างบางบางบ่ห่วงใย เพราะว่าองค์ไทยเท้าทานสีคาถา พระองค์ของปังตา บ่อุ่นใจน้อพอดี ควรที่นี้ไปสั่งหาทางตน แก่ หาทางขันและแก่ความเฒ่าแก่ตาย พ่อได้วนเวียนวายมาเกิดในสงสาร ให้ได้ถึงนิพพานอยู่สบายหายห่อน เมื่อหนึ่งนั้นเดือพระราตีของคนนอนมิดนิ่ง เจ้าสมนาลีผู้เพิ่นทับเสือสองนอนผมใจเสีย นั่งคนนอนปากสิ่งมองไปเห็นหอของย้อน นั่งคนนอนโมโห ของคนแล้วหนทาง นั่งคนนางปากข้างข้างมนน้ำลายหยด ผู้นั่งคนนอนโคดมองโกนมาดังกอง นี่แล้วเนาะพระองค์เรา แนวไหน ก็ได้ ที่ ง จากคนที่มีไปทางหาทางคนเกิดแก่หาทางกันแลแก่ความเฒ่าแก่ตาย ก็ให้วนเวียนไหลมาเกิดในสงสารให้ไปถึงนิพพาน อยู่สบาย น้อหายหอ แต่ว่าแล้วจักสั่งใส่สาวทางนายสันสันเลยสันให้เจ้าจัดแต่งอ่านทรงมา จันทคามานพาพระองค์ยิ่ง แลน นายสันแสนดีใจหางมา แลนตาม พ่อไปถึงแม่น้ำคือว่าอโนมา พระองค์จากกับนายสันให้เจ้าคืนนอกกลับบ้าน ไปบอกพิมพา กับบุตราลูกก่อนแม่เด้อ บอกพี่ดอนมารดา ว่าพระองค์เจ้าบ่หวังโต คืน ส่วนนายสันนั่นก็ให้สะอื้นนั่นก็ให้สะอื้นแล้วถึงที่กันทกาพอแล้วเล่าองค์พระที่เจ้าคืนน้อไว้ เฝ้า ส่วนว่าสีตถาเท้าเอาผักขันมาจัดเท อาจจะจันเกิดขึ้นจริงแท้แน่นอน พระเกศลอยขึ้นฟ้าหอเวินแม่หน กติกามหาพรหมมารับผมเอาไว้ ไปประดิษฐานไว้ดาวดึงเทวโลกเอิ้นว่าพระธาตุเกศแก้วขุนนาลีเจดีย์สถานทันฟ้า เทวดา อยู่สวรรค์ส่วนนางสันกับนาง